มัน ก็ผ่านกันมาเป็นทีมอะไรลักษณะอย่างนั้นได้พอสมควร
บอกลูกว่าไง
ยังไม่ได้บอกแต่ว่า ไอ้วันที่ต้องเดินออกจาก สภาที่ศาลรัฐธรรมนูญมา บอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะเขาร้องไห้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงแต่กลับบ้านเขา ร้องไห้กับพ่อ ใหญ่
วัน
แต่ว่านี่ก็คือว่าวันอาทิตย์ที่ไปราชบุรีด้วยกันเขาก็ ถามว่าวันพุธที่พ่อต้องไปศาลใช่ไหม แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่าแค่ถามว่าไปศาลใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคงจะเกิดอะไรกับพ่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันผมก็อยู่กับแม่อยู่เดี๋ยววันศุกร์นี้ถึงจะได้เจอกันแต่ว่าผมก็ คิดถึงสิทธิเด็กไม่อยากให้ลูกต้องมารู้อะไรมากเกินที่มัน เกินความจำเป็นนี่